สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนแม่ก้อยพาเพื่อนๆมาที่สวนนะคะ นี่มา เราจะขึ้นยังไง <laughs> ฮัลโหลสวัสดีค่ะ นี่มาที่สวนแม่ก้อยพาทำค่ะทุกคน นี่ ศาลาแม่ก้อยจะบอกว่า ศาลาเรายังไม่ได้เทพื้นนะแล้วพ่อกุ้งก็ เอาอิฐบล็อกอะมาลองที่ขาไว้แล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาปลูกอะไรคะมีต้นมะกอกนะคะเพื่อนๆจ๋ามุมนี้แม่ก้อยปลูกอะไรไปเนี่ย มีมะพร้าวนะคะเพื่อนๆนี่ ว้าว ตรงกลางนี่ลึกกว่าเดิมมีปลาช่อนเยอะทุกคน นี่ศาลา ทรงไทยศาลาไทยของเรานะคะพอกุ้งมาเนี่ยมาเนี่ยอย่างนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆเรายังไม่ได้เทปูนอะ เทปูนเทพื้นต่อเสาต่อขานะเราก็ลองไว้แบบนี้นะคะ นี่เพื่อนๆ โอ้โห น้องคิว <laughs> พี่โกกิก็มา นี่โอ้โห เป็นจุดแลนด์มาร์ค จุดที่ชื่นชอบของทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ บ้านยังไม่มานะคะมีศาลาก่อนค่ะทุกคน หลบร้อนหลบหนาวหลบแดดนะคะ ปลูกต้นไม้พืชผักไปแล้วนะคะขอที่พักผ่อนค่ะคุณแม่ก้อยที่นี่เลยค่ะเพื่อนๆนี่ วันนี้เรามาปลูกต้นอันนี้กันค่ะมะกอกที่กินกับส้มตำแม่ก้อยเพาะจากเม็ดอ่ะเพื่อนๆน้องโตอ่ะน้องจะเป็นพืชที่สูงสักประมาณ เท่าหน้าอกเราอะค่ะลงดิน จะดีกว่า นี่ยกแปลงผักไปแล้วนะคะ นี่เริ่มติดดอกแล้วนะเพื่อนๆข้างหน้าเพื่อนๆนี่เป็น เพชรนนไทยฝักแดงฝักใหญ่นะคะเพื่อนๆนู่นพี่ไก่อยู่ตรงนู้นใกล้ๆ นี่ โอ้ภูมิใจนำเสนอจริงๆชิงช้าเรา น้องกิว นี่ค่ะ ดูด้านข้างค่ะ นี่ ร่องน้ำด้านข้างค่ะเพื่อนๆ ดูด้านหลังเคยดูแต่ด้านหน้าไม่ดูด้านหลัง สวยอ่ะดูว่ายก พื้นต่อขาขึ้นนี่โอ้โห ใหญ่อลังการเลย เดี๋ยวเราไปดูแปลงผักกันค่ะ นี่มะเขือค่ะ แต่บ้านแม่ก้อยเรียกมะเขือสีดานะลูกใหญ่ๆแบบตำส้มตำค่ะ
น้ำจะไปแล้ว
ปิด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 ตะลิดปิดปิดมาแล้วมาแล้ว นี่ครับเพื่อนๆมาเลย ได้งานได้การกันเลยเรา อย่าช้าอย่าช้ามาสวนต้องได้งาน นี่คือต้นมะกอก ที่กินกับส้มตำนะเพื่อนๆนะ อร่อยอร่อยมะกอกกินกับส้มตำนี่ดียังไงก็สามารถใช้แทน มะขามเปียกได้นะคะแบบต้มไก่แบบ ต้มไก่ใส่มะกอกอร่อยมากทุกคนเดี๋ยววันหลังจะทำให้ชิมให้กินด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นต้นที่แม่ก้อยเพาะจากเม็ดนะเพื่อนๆนะ ถึงเราก็จะมาเปิดน้ำเปิดสปริงเกอร์ ให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้กำลังโตค่ะ
ต่อหน้าต่อหนูเลยถูกต่อหน้าต่อหนูเลย
<laughs>
คล้ายๆกู
ผักกูดของเราแค่น้องออกมาแล้วค่ะทุกคน โอ้ โดนอ่ะเต็มเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ ชุ่มชื้นหน่อยมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักของเพื่อนรองอยู่แล้วนะก็ใช้ได้เช่นกันนะคะหรือจะปลูกไปเลยแล้วมา ปรุงดินคุมฟางใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักบำรุงที่หลังราดรดด้วยจุลินทรีย์นะคะได้เช่นกันนะคะ มะกอกของเรา
เซน